ช่วงนี้สาวแอฟทักษอรเขาไม่ถูกกับน้ำเอาซะเลยค่ะ เพราะในละคร RoyMai ที่ต้องตกน้ำเสี่ยงชีวิตแช่จนตัวเปื่อยมาแล้วครั้งหนึ่ง คราวนี้ต้องตื่นเต้นลุ้นระทึกมากกว่าเดิม เพราะเจอศัตรูตัวฉกาจร้ายเป็น double ค่ะ ก็เพราะผีอีเมยดันเข้าสิงหนุ่มเจสันยัง งานนี้ถึงกับลากสาวแอฟมาจับกดน้ำฆ่าต่อหน้าต่อตาเจ้านายสุด love บัวเงินในภาคปัจจุบันมีพิสมัยนั่นเองค่ะ ส่วนพระเอกอ้ำอธิชาติก็ต้องพุ่งตัวมาช่วย แบบให้ลุ้นกันใจหายใจคว่ำเบื้องหน้าขอเฉือนขโมยซีนกันมันหยด แต่เบื้องหลังแอบมีฮาขำกลิ้ง โดยเฉพาะมาสาวแตกยุคโบราณของหนุ่มเจสัน ที่ทำให้ทีมงานทั้งกองถ่าย เชียร์ลุ้นลีลาสุดตัวค่ะ ขนาดเซียนแปลงร่างเป็นสาวพิมมาลามาแล้วอย่างหนุ่มอ้ำยังแอบขำอยู่หลังกล้องเลยล่ะคะเนี่ย
มีความพิเศษตรงไหนคะมาในมาดใหม่
โอ้วันนี้แหละครับ มาดใหม่ครับยากมากเลยครับ <laughs> โดนผีเข้าอ่ะครับผีผู้หญิงผีโบราณต้องอู้กำเมืองด้วย
ผู้กำเมืองด้วย
โอ้โหจะยากไปขนาดไหนครับ
แต่ผมว่าตูดงอนไปนิดนึงนะครับ
เหรอฮะ
ตอนดูอยู่ข้างหลังซีนแบบปวดแบบตูดงอนมากเลยครับ
ครับ อ๋ออันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวครับ
คือจริงๆแล้วเป็นฉากที่แบบโอ้โหต้องลุ้นตื่นเต้นจะตายไม่ตายแต่ปรากฏว่าเปล่าค่ะกองถ่ายนี่นั่งเชียร์นี่ค่ะนั่งลุ้นค่ะลุ้นลีลาว่าจะมีท่าไหนอีก
<laughs> ครับ นั่งเชียร์เหรอครับ ผมก็รู้สึกขำตัวเองไงก็ไม่รู้